สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ MrCast นะครับตอนนี้เราอยู่ในเกม The Legend of Zelda Tears of the Kingdom นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ย เราจะมาแนะนำวิธีในการรีด damage นะครับ ของเจ้าเซตที่มีความสามารถนี้กัน Bone Weapon Proficiency นะครับ นั่นก็คือ Evil Spirit Set กับ Radiant Set เซตนี้นี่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 เซตนี้นะครับ ต้องบอกว่า สอง เซตนี้เนี่ย ความสามารถเหมือนกันแตกต่างกันตรงที่ Radiant Set เนี่ย สามารถตีบวกได้ถึง สี่ ดาวนะครับ แต่เราจะได้ผลของชุด Bone Weapon Proficiency เนี่ย ตอนตีบวกขึ้น สอง ดาวทั้งเซตเท่านั้นนะครับ ส่วน Evil Spirit Set เนี่ยไม่สามารถตีบวกได้นะครับ อันนี้นะครับไม่สามารถตีบวกได้ แต่เจ้าชุดนี้มีผลของ stealth อยู่ นั่นก็คือศัตรูจะตรวจจับเจอเรายากนั่นเองนะครับสำหรับ Evil Spirit Set นะครับ และที่สำคัญคือมันเท่ครับสำหรับเจ้าชุด Evil Spirit นะครับ อ่า ชุด สอง ชุดแตกต่างกันตรงที่ Evil Spirit ตีบวกไม่ได้ Radiant Set ตีบวกได้ Evil Spirit มี Stealth Radiant Set ไม่มี Stealth มีแค่นี้นะครับ ความแตกต่างกันของทั้งสองชุดมีแค่นี้เท่านั้นนะครับผม ซึ่งหลังจากที่ผมลงคลิป Radiant Set ไปนะครับ ก็มีหลาย ๆ คนเนี่ยถามเข้ามาว่า เฮ้ยพี่แล้วอย่างนี้เนี่ยชุดที่มี Bone Weapon Proficiency กับชุดที่บวก Attack Up สาม ขั้น อย่างเช่นชุด Fierce Deity ชุดนี้เนี่ย อันไหนมันแรงกว่ากัน ถ้าเกิดปกติพื้นฐานนะครับ ไม่มียาอะไรเสริมนะครับ Fierce Deity แรงกว่า เพราะว่าอาวุธที่ใช้เนี่ย เห็นป่ะพลังโจมตีมันต่างกันค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ โดยปกติพื้นฐานนะ Fierce Deity แรงกว่านะครับ อย่างเช่น Silver Lynel Reaper นะครับ ที่เป็น Royal Broadsword Attack บวก เก้า พร้อมกับบวกกับ Silver Lynel Saber Horn นะครับ อันนี้คือใส่ชุด Fierce Deity นะ พลังโจมตีอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง แต่ถ้าเกิดชุด Bone Proficiency เนี่ย อ่ะ หกสิบห้า คูณ หนึ่งจุดแปด พลังโจมตีอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แต่เมื่อไรก็ตามนะครับ เมื่อไรก็ตามที่เจ้าชุดที่มี Bone Weapon Proficiency กินยาเพิ่ม Attack สาม ขั้นเข้าไปนะครับ มันจะคูณอีก หนึ่งจุดห้า นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพลังโจมตีของชุดที่มี Bone Weapon Proficiency บวกกับยาที่เพิ่ม Attack สาม ขั้นนะครับ พอมาใส่อาวุธที่มีพลังโจมตี หกสิบห้า เนี่ย เวลาโจมตีออกไป จะโจมตีประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ ต่างกันที่ Fierce Deity เนี่ย เป็นชุดที่ Attack บวก สาม ขั้นอยู่แล้ว จะไม่ได้รับผลของอาหารหรือยาที่เพิ่มพลังโจมตีนะครับ ก็จะพลังโจมตีอยู่แค่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง เท่าเดิมนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สงสัยว่า เฮ้ยทำไมผมใช้แล้วไม่เห็นแรงเหมือนในคลิปที่เขาทำออกมาเลยนะครับ ผมมีคำตอบให้ คือเพื่อนๆอาจจะคิดว่า Molduga Hammer นะครับ มันพลังโจมตี หนึ่งร้อยหกสิบสอง ใช่ปะ เมื่อคูณกับผลของ Bone Weapon Proficiency คือ หนึ่งจุดแปด คูณกับอาหาร หนึ่งจุดห้า นะครับ damage ที่ออกมาจะเป็น สี่ร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ เมื่อดาบแดง แต่แต่มันมีแต่อยู่นะ เมื่อไรก็ตามนะครับที่อาวุธเป็นการโจมตีครั้งสุดท้ายแล้วมันจะแตกออกนะครับ อย่างเช่นการตีแบบนี้ เป๊ะ เนี่ย พลังโจมตีจะคูณสองนะครับ นั่นทำให้ชาวต่างชาติที่เขาทำคลิปเนี่ยเขาตีออกมาแรงมากๆนะครับ พลังโจมตีจะคูณสองนะครับ ก็คือดาบนี้นะครับ Moduka Hammer บวกผลของ Bone Weapon Proficiency เมื่อกี้ บวกกับอาหารหรือยาที่เพิ่ม Attack สามขั้น บวกกับฮิตสุดท้ายก่อนที่อาวุธจะแตกที่พลังโจมตีคูณสอง จะโจมตีใส่ไลเนลนะครับ ในการฟันครั้งละ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า damage นะครับ ซึ่งเลือดไลเนลเนี่ย Silver ไลเนลผมน่าน่าจะคิดว่าเลือดประมาณ ห้าพัน ผมไม่แน่ใจข้อมูลนะครับ แต่คิดว่าน่าจะเลือดประมาณ ห้าพัน นะครับ เดี๋ยวผมเอามาตีให้ดูนะครับ วิธีการทำนะครับ ก็คือเมื่ออาวุธขึ้นแดงแบบนี้นะครับ โดยเฉพาะอาวุธตระกูล Royal Guard นะครับ ให้เพื่อนๆกระโดดตีพื้น หนึ่ง ไม่แตก อ่า ไม่แตกกด save อ่า แล้วลองตีอีกครั้งหนึ่ง อ่า เมื่อแตกแสดงว่าเมื่อกี้คือฮิตสุดท้ายที่ตีได้ถูกไหม ให้เราโหลด save เมื่อกี้ออกมานะครับ เพื่อนๆจะได้อาวุธที่กระโดดฟันพื้นอีกทีเดียวแตกแน่นอนนะครับ แล้วฮิตนั้นเนี่ยเมื่อเราขี่หลังไลเนลมันจะไม่คิดความทนทาน เพราะงั้นเนี่ยอาวุธจะไม่แตกคาหลังไลเนลแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับอุปกรณ์ประเภทกระดูกนะครับ ที่จะเอามาฟิวกับอาวุธนะครับ หลักๆเนี่ยผมรู้อยู่ประมาณ สอง อัน สาม อันเนี่ยแหละ อีกอันนึงไม่ชัวร์ด้วยว่ามันใช่กระดูกจริงๆหรือเปล่านะครับ อันแรกก็คือ Gibdo Bone นะครับ สองคือ Molduga Jaw อันนี้เนี่ยผมขอบอกเฉพาะอันที่ผมแน่ใจก่อนแล้วกันเนาะ ซึ่ง Molduga Jaw เนี่ยเป็นอุปกรณ์นะครับ วัตถุดิบ monster ยอดฮิตที่จะมาฟิวกับอาวุธนะครับ ส่วน Gibdo Bone เนี่ยมันมีสาเหตุอยู่ว่าทำไม Attack มากกว่าคนอื่นถึงไม่เอามาฟิวกันนะครับ เพราะว่าเจ้า Gibdo Bone เนี่ยมันแตกเมื่อตกกระทบนะครับ หรือว่าการโจมตีเพียงครั้งเดียวกระดูกก็แตกแล้วนี่เห็นไหม หายไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เจ้า Gibdo Bone เนี่ยจะไม่นิยมเอามาฟิวกับอาวุธประชิด แต่จะเอาไปติดลูกธนูแทนนะครับสำหรับ Gibdo Bone เนาะเมื่อรู้แล้วนะครับว่าเราควรใช้อะไรนะครับ อุปกรณ์ยอดนิยมก็คือ Molduga Jaw นะครับทุกคนให้ไปล่าซะนะครับสำหรับคนที่อยากจะใช้ชุดนี้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเนาะอ่ะเมื่อเพื่อนๆเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับ ก็เตรียมตัวซัดกับไลเนลได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตีให้ดูเป็นตัวอย่าง แล้วก็ให้เพื่อนๆดู damage นะครับ ว่าเซตนี้มันแรงขนาดไหนนะอ่ะกินยา Attack Up สามขั้น แล้วก็ ลุย Floating Coliseum นะครับ จุดยอดนิยมนะฮะไลเนลตัวแรก เหมือนเดิมครับ Bullet Time ยิงหน้า ขี่หลัง หวด ค่อยๆหวดนะครับ สองดาบเท่านั้นนะครับ ไลเนลธรรมดาแตกแล้วเรียบร้อย ต่อไป Blue Mane ไลเนล เหมือนกัน วิ่งไป Bullet Time ยิงหน้าให้ stun ขี่หลัง ค่อยๆตีนะครับ หนึ่ง สอง สาม ดาบครับ สำหรับ Blue Mane ไลเนลนะฮะ ต่อไป White Mane ไลเนลครับ Bullet Time ยิงหน้าให้ stun ขี่หลัง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ดาบครับสำหรับ White Mane ไลเนลนะครับ อ่ะ ต่อไปคือ Silver Mane นะครับ ตัวที่โหดที่สุดนะฮะ อึ๊บ ยิงหน้าให้ stun อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าทีเท่านั้น ตัวต่อไปเนี่ยหลาย ๆ คนน่าจะประสบปัญหานะครับสำหรับ Armor Silver Mane Lynel นะครับ ผมมีทางออกให้ ซึ่งหลาย ๆ คนเนี่ย ก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยแนะนำให้เพื่อน ๆ ใช้ Bomb Flower ในการระเบิดเกราะ Armor Silver Mane Lynel ใช่ไหม อันนี้เรามีตัวเลือกอื่นมาให้ครับ นั่นก็คือ Lynel Hoop นะครับ ซึ่งมันจะได้จากการที่เราปราบ Lynel นั่นแหละ นะครับ เมื่อเราใช้ Lynel Hoop fuse กับธนู ยิงเกราะมัน เห็นไหมลดเยอะมากไม่มีระเบิดย้อนกลับมาให้เรากังวลใจ อ่ะ เมื่อแตกแล้วขึ้นไปขี่หลังครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อันนี้ damage hit ที่หกขาดเล็กน้อยนะครับ ไม่เยอะมาก เป็นไง แรงไหม สำหรับ damage ของชุด Bone Weapon Proficiency นะครับ แทบไม่ต้องยิงซ้ำเลยนะ สำหรับ damage ที่ผมบอกไปนะครับ เพื่อนๆอาจจะคิดว่า เฮ้ยพี่ทำไมมันต่างจากที่ผมเคยได้ยินมามากเลยอะ damage ที่ผมได้ยินมาเนี่ยมันเกือบหมื่นเลยนะ มัน หกพัน กว่า เจ็ดพัน กว่าเลยนะ โอเค ผมมีคำตอบให้ ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูกันก่อนว่า เพราะอะไร damage มันถึงมากมายมหาศาลขนาดนั้นนะครับ อาวุธที่ใช้นะครับ ก็คือ Mooduka Hammer ที่อีกครั้งเดียวแตกตามที่ผมบอกใช่ไหมตีครั้งสุดท้ายแล้วมันจะแตกออก damage จะคูณสองใช่ไหม อ่ะ เรามาคำนวณกัน อย่างแรกครับ damage ของอาวุธนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสอง นะครับ คูณกับ หนึ่งจุดแปด นะครับ ผลของ Bone Weapon Proficiency คูณกับ หนึ่งจุดห้า นะครับ ผลของ Attack Up สาม ระดับนะครับ คูณกับอาวุธเกือบแตกคูณ สอง ถูกไหม แต่ที่ damage มันสูงเพราะว่าตัวคูณตัวสุดท้ายนั่นก็คือการ Sneak Strike หรือว่าการลอบโจมตีนะครับ ซึ่งเมื่ออาวุธเกือบแตกคูณกับ Sneak Strike มันจะคูณด้วย สิบหก ครับ เพราะว่า Sneak Strike เนี่ย damage คูณ แปด นะครับ ผลก็คือการโจมตีครั้งนี้เนี่ยของ Moduka Hammer ผมเนี่ยที่ไป Sneak Strike และอาวุธผมแตกออกไปเลยเนี่ย damage จะเป็น หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า damage นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผม test ได้ดูเลยกับบอสโบโกบินนะครับ ผมจะหาตัวที่เลือดเนี่ย ห้าพัน หกพัน ไม่ได้ เพราะงั้นเนี่ยบอสโบโกบินเป็นตัวที่ผมคิดออกตัวเดียวละที่เลือดประมาณ พันสองร้อย ซึ่งมันเกินกว่าการฟันปกติที่ผมเคยฟันแน่นอนถูกไหมอ่ะ เพราะงั้นเนี่ยเราจะทำการ Ascent ขึ้นไปข้างบน เสร็จ การที่เราจะ Sneak Strike ได้ชัวร์ๆเราต้องใช้ไอเทมชนิดนี้ครับ ป้าบ Puff Shroom แล้วก็วิ่งเข้าไปด้านหลัง ปั๊ม ทีเดียวครับ เป็นไง ทีเดียวเลยครับ ต้องบอกว่าทีเดียวเลยครับ อ่ะ Silver Bokoblin Sneak Strike ไม่ติดนะครับสำหรับ Silver Bokoblin เมื่อกี้ คือ Blue Bokoblin ใส่เกาะนี่คือหายพร้อมเกาะเลยอะสำหรับอาวุธอะอ่ะ เรียบร้อย ด้วยความรวดเร็วนะครับ อุ๊ย ยังเหลือ แม่ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการอธิบายเรื่อง damage ที่มันมหาศาลขนาดนั้นนะครับ ที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะไปเห็นคลิปมานะครับ ว่ามันทำได้จริงๆ แต่มันมีเงื่อนไขบางอย่างที่เราจะสามารถทำมันได้เนาะอ่ะก็ขอสรุปเลยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ถามว่าชุดนี้อ่ะที่มี Bone Weapon Proficiency นะครับ Evil Spirit กับ Radiant กับชุด Fierce Deity เนี่ย อันไหนดีกว่ากันนะครับ ผมต้องบอกว่ามันใช้กันคนละกรณีดีกว่าเนาะอ่ะอย่างเช่นถ้าเกิดเพื่อนๆไปพื้นที่ที่อากาศหนาวจัดๆเนี่ยเราไม่สามารถใส่ชุดนี้นะครับ แล้วกินยาลดอากาศหนาวได้ แล้ว damage เนี่ยจะแรงนะครับ ซึ่งเจ้าชุดเพิ่ม Attack สาม ระดับเนี่ยมันมีประโยชน์ในการไปพื้นที่ต่างๆ มากกว่า เช่น พื้นที่อากาศหนาว พื้นที่อากาศร้อนนะครับ พื้นที่ที่มีสายฟ้าอยู่นะครับ หรือว่าพื้นที่ที่ไฟลุกตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง Fierce Deity หรือว่าชุด Barbarian หรือว่าชุดอื่นๆ ที่บวก Attack สาม ระดับเนี่ยมันยืดหยุ่นกว่านะครับ แล้วทำให้เราโจมตีได้แรงตลอดเวลาเนาะ ส่วนเจ้าชุดเนี่ย พวก Evil Spirit พวกชุด Radiant เนี่ย ผมว่ามันใช้ในบางกรณี เช่น ตีบอส อ่า ลง Floating Coliseum อะไรอย่างเงี้ย ชุดพวกนี้เนี่ย จะมีประสิทธิภาพมากกว่านะครับสำหรับการผจญภัยทั่วไป ผมว่ายังไงเนี่ย ชุดที่บวก Attack สาม ระดับเนี่ย มันก็ยังดูดีกว่า เอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยอาจจะต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยคงได้ประโยชน์จากคลิปนี้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเจ้าชุด Bone Weapon Proficiency นะครับ อ่ะโอเค หวังว่าน่าจะเข้าใจและเอาไปทำตามกันได้ทุกคนเนาะก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ติดตามชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยเนาะโอเคตรงนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับผม